ถ้าชอบหุ้นเทคเนี่ยต้องไป NASDAQ แต่เอาเข้าจริงอ่ะถ้าเป็นหุ้นเทคขนาดใหญ่เนี่ยจะต้องเป็นกอง
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Wealth Republic ช่องที่อยากให้คุณมีเงินออมผ่านการลงทุนด้วยกองทุนรวมโดยมีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลครับ นักลงทุนที่มองหากองทุน ETF ที่ลงทุนในหุ้นสหรัฐ และค่าธรรมเนียมถูก วันนี้นะครับมาเปรียบเทียบ สาม กองทุน ETF ที่ลงทุนใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Sector ไอ ที เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อย่างเดียว และ NASDAQ แต่ละกองจะมีความแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยกับพี่ลี สุจารี ซี อี โอ Wealth Republic กันครับสำหรับนักลงทุนที่อยากจะลงทุนใน ETF ในสหรัฐนะครับ วันนี้ก็มาเปรียบเทียบ สาม กองทุนให้ฟังครับ มีกองอะไรบ้างล่ะครับพี่ลี
ก็มันมีของ BlackRock อยู่สองกองนะคะแล้วก็
ครับ
Invesco กองหนึ่ง คือทั้งสามกองนี่ต้องเรียกว่าทางบลจ.หลายๆแห่งก็มีการเอามาขายให้กับนักลงทุน ทีนี้เราในฐานะที่เป็นนักลงทุนเนี่ย เวลาเข้ามาขายบางทีมันเปรียบเทียบยากไงน้องเช็คว่า
ครับ
อันนี้ลงอะไร อันนี้ลงอะไร วันนี้เราก็เลยเอามาลงรายละเอียดให้ชัดเจนเลยนะคะว่าแต่ละกองเนี่ยกองหลักคืออะไร
ครับ
บริหารโดยใคร นโยบายการลงทุนเป็นยังไงนะคะ เพื่อให้เห็นภาพให้ชัดเจนเนาะ เพราะว่าตลาดสหรัฐเนี่ยต้องเรียกว่ามันเป็นตลาดใหญ่
ครับ
ทีนี้ถ้าถ้าจุดเริ่มต้นของการลงทุนน่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเอาตลาดเป็นหลักก็คือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กับ NASDAQ แต่ตอนนี้เนี่ยมันมีอีกกองหนึ่งขึ้นมาที่บอกว่าเป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เหมือนกัน แต่ไปเฉพาะเจาะจงแค่ในเรื่องของเทคโนโลยีอย่างเดียวซึ่งเป็นกองล่าสุดที่ออกโดยทาง
อืมครับ
Eastspring
ครับ
นะคะ ซึ่งเป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เทคโนโลยี เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยถือโอกาสในการที่จะรวบยอดเอา สาม กองมาเทียบให้ชัดเจนเลยนะคะ ว่าถ้าเป็นกลุ่มเทคโนโลยีเป็นยังไง ถ้าเป็นกลุ่ม เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่เป็น ห้าร้อย ตัวเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็ในส่วนที่เป็น NASDAQ ซึ่งหลายๆคนบอกว่าเออถ้าชอบหุ้นเทคเนี่ยต้องไป NASDAQ แต่เอาเข้าจริงอ่ะถ้าเป็นหุ้นเทคขนาดใหญ่เนี่ยจะต้องเป็นกองที่เป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เทคโนโลยีมากกว่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อืมครับ
วันนี้ก็เป็นสามกองนี้แหละค่ะที่เราจะมาคุยกันในวันนี้
กองแรกที่นำมาฝากในวันนี้นะครับ ก็คือกอง iShares เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Information Technology ครับ ชื่อย่อของเขานะครับก็คือ IUIT นะครับ กองที่สองครับก็คือ iShares Core เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ETF ครับ ชื่อย่อของเขานะครับก็คือ IVV ครับ กองที่สามนะครับก็คือ Invesco NASDAQ หนึ่งร้อย ETF ครับ ชื่อย่อของเขานะครับก็คือ QQQM ครับ แต่ละกองครับมีจุดเด่นและก็ลงทุนยังไงบ้างล่ะครับพี่ลี
ค่ะ เรามาดูกองแรกก่อนนะคะ ก็คือ IUIT นะคะ หรือว่าตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เทคโนโลยีนะคะกองนี้ก็คือมีการกระจายไปในหุ้นสหรัฐนะคะ
ครับ
แล้วก็เฉพาะเจาะจงเฉพาะกลุ่มเทคโนโลยี อันนี้ก็คือเป็น key หลักของกองนี้เลยนะคะ แล้วก็หุ้นเนี่ยก็ต้องเรียกว่าเป็นหุ้นชั้นนำเป็นหุ้นขนาดใหญ่
ครับ
นะคะ ทีนี้พอมาตัวที่สองเนี่ยเป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ชื่อมันก็จะสะท้อนเอ่อถึงนโยบายการลงทุนเลยนะคะว่าลงในหุ้น
ครับ
ห้าร้อย ตัว เพราะฉะนั้นมันจะมีการกระจายมากกว่า
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของ sector มันก็จะเป็น sector ที่มีการกระจายมากกว่า
ครับ
นะคะ แต่หุ้น ห้าร้อย ตัวก็แน่นอนก็คือเป็นหุ้นชั้นนำของสหรัฐนั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าเรามาดูอีกอันหนึ่งก็คือ คิว คิว เอ็ม คิว คิว เอ็ม เนี่ยจะเป็นกองของ Invesco นะคะ เป็น อี ที เอฟ นะคะ
ครับ
ก็จะเน้นลงทุนในหุ้นร้อยตัวที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้น NASDAQ
อืม ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นสิ่งที่แตกต่างกันเรื่องหลักๆของกองทุนทั้งสามกองนี้ค่ะ
พี่ลีครับ แต่ละกองมีความเก่าแก่ยังไงครับ จัดตั้งมาเมื่อไหร่บ้างเหรอครับ
ค่ะ กองที่ต้องเรียกว่าเป็นกองดั้งเดิมที่คนรู้จักกันดี แล้วก็มาขายเมืองไทยนานแล้วนะคะ ก็คือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยค่ะ
ครับ
ก็ตั้งมาตั้งแต่ปี สองพัน รองลงมาก็จะเป็นกองเทคโนโลยีนะคะที่เป็น
ครับ
เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่เป็นหุ้นขนาดใหญ่ กองนี้ก็ตั้งมาในปี สองพันสิบห้า นะคะ แล้วก็ในส่วนของ NASDAQ ต้องเรียกว่าเป็นกองน้องใหม่นะคะ ตั้งมาปี สองพันยี่สิบ นะคะเป็นกองของ
ครับ
Invesco นะคะ ถ้าเรียก ถ้าดูจากความเก่าความใหม่แล้วเนี่ย ก็จะเป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เป็นกองที่เก่าแก่ที่สุดค่ะ
ครับ แล้วแต่ละกองครับถือหุ้นกี่ตัวบ้างเหรอครับ
ค่ะ ก็แน่นอนที่สุดว่าถ้าเป็น High Conviction เนี่ย ก็ต้องเป็นกองที่เป็น sector เฉพาะเทคโนโลยีนะคะ
ครับ
ตัวเทคโนโลยีกองนี้เนี่ยถือหุ้นอยู่แค่ประมาณ เจ็ดสิบหก ตัว
อืม ครับ
นะคะ แล้วกอง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นี่เยอะสุดแล้วค่ะกระจายสุดเลย
ครับ ครับ
งั้นคนที่บอกว่าปู่วอร์เรนก็เป็นคนแนะนำให้คนลงทุนกองนี้เนาะ
ครับ
บอกว่าถ้าคิดอะไรไม่ออกลงทุนกองนี้แหละ
<chuckles> ครับ
เพราะว่าหนึ่งค่าฟรีถูก สองก็คือมีการลงทุนในหุ้นชั้นนำห้าร้อยตัว
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นหุ้นก็มีห้าร้อยตัว ก็ใครที่ชื่นชอบที่อยากจะลงทุนสไตล์ วี ไอ ตามปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ปีนี้อายุเก้าสิบสองแล้วนะ
ครับ <chuckles>
แล้วก็ลงทุนก็ประสบความสำเร็จมานะคะ ไม่ต้องไปเลือกหุ้นเป็นรายตัว ก็เลือกกองนี้นะคะ ถือหุ้นทั้งหมด
ห้าร้อยตัวครับ
ห้าร้อย ตัวค่ะ
ครับ
แล้วก็กลับมาอีกทีนึง พวกที่สายที่แบบซิ่งหน่อย
ครับ
อชอบหุ้น NASDAQ นะคะ ถ้าในกลุ่ม NASDAQ เนี่ยไม่ได้มี sector ไอ ที อย่างเดียว แต่จะเน้นหนัก ไอ ที ซะเยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่อง sector อีกทีนึงว่ามี sector อะไรบ้างนะคะ หุ้น NASDAQ เนี่ยโดยตัว Index ของเขาโดยตัว Benchmark ของกองนี้ก็คือจะลงในร้อยตัว นะคะ เป็น Composite นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะมีหุ้นทั้งหมด ร้อย ตัว ฉะนั้นถ้าดูในเรื่องของ High Conviction ก็จะเป็นตัวแรกนั่นแหละ ก็คือ
ครับ
เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ตัว ไอ ที
ครับ
ค่ะ ค่ะ เรามาดูหุ้น สิบ ตัวนะคะ ต้องเรียกว่า สาม กองนี้ก็มีการถือหุ้นที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะคะ น้องเช็ค
ครับ
ถ้าเป็นกองแรกเนี่ยเขาเน้น sector ไอ ที เพราะฉะนั้นการถือครองหุ้นของเขาเนี่ยค่อนข้างกระจุกตัวนะคะ แล้วก็ให้น้ำหนักตาม Market Cap ด้วยนะคะ เราจะเห็นเลยว่าหุ้น สอง ตัวแรกที่เขาถือเนี่ยเกินกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ น้องเช็คมีรายละเอียดไหมคะว่าถืออะไรบ้างค่ะ
ครับ อย่างกองแรกนะครับ กอง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ไอ ที นะครับ ตัวแรกที่เขาถือครับ ก็คือ Apple ครับ ถือถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แล้วก็ Microsoft ครับ ถือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ Nvidia ครับ ถือ สี่จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ Visa ถือประมาณ สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ Mastercard ถือ สามจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ Broadcom ถือ สองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ Accenture ถือ สองเปอร์เซ็นต์ Adobe ถือ สองเปอร์เซ็นต์ Cisco System ถือ สองเปอร์เซ็นต์ Salesforce ถือ หนึ่งจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ กองนี้ก็ สิบ ตัวแรกนี่ก็เกินกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ใครที่ชื่นชอบหุ้นเทคขนาดใหญ่นะคะ เป็นบริษัทชั้นนำนะคะ Apple กับ Microsoft ก็คงต้องเลือกกองนี้แล้วค่ะเพราะว่าเป็นกองที่ให้น้ำหนักกับ
ครับ
สอง บริษัทนี้สูงมาก กองถัดไปนะคะ ที่เป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มีอะไรบ้างค่ะ
ครับ
สำหรับหุ้น สิบ ตัวแรกค่ะ
กองนี้ก็อิงกับดัชนีเลยครับ ก็คือหุ้นตัวแรกนะครับ ก็คือ Apple ครับ หกจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Microsoft หกเปอร์เซ็นต์ Amazon สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ Alphabet Class A สองเปอร์เซ็นต์ Alphabet Class C หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ Tesla หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Berkshire Hathaway หนึ่งจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ United Health หนึ่งจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Johnson and Johnson หนึ่งจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ Nvidia Corp หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ทีนี้เรามาดูตัว Composite ตัว NASDAQ ดูนะคะ ซึ่งก็จะดูเหมือนกับว่ามีการกระจุกตัวมากขึ้นเนาะ เพราะว่าถือหุ้นแค่ร้อยตัวค่ะ
ครับ
หุ้น สิบ ตัวมีอะไรบ้างคะ
หุ้น สิบ ตัวแรกของกองนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง ครับ Apple นะครับ สิบสองจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ Microsoft สิบจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ Amazon หกจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ Tesla สามจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Alphabet C สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ Alphabet A สามจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ Meta Platform สามจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ Nvidia สามจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ PepsiCo สองจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Costco Wholesale สองเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ ก็ต้องเรียกว่ากองนี้ก็ยังถือ Apple Microsoft เยอะอยู่ดีนะเชแต่ถือรวมกันก็ประมาณ
ครับ
ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
ในขณะที่กองแรกเนี่ยก็เกินกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะคะ อันนี้ก็คือความแตกต่างในเรื่องการถือหุ้น สิบ ตัวแรกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู sector ดีไหมคะว่าต่างกันยังไงค่ะ ค่ะ สำหรับกองแรกนะคะก็คือ sector ไอ ที นะคะ แต่ sector ไอ ที ของเขามันก็ต้องมี subset ย่อยออกไปอีกนะคะว่าเป็น
ครับ
ไอ ที ประเภทไหนบ้างนะคะ กองนี้เน้นหนักอะไรบ้างคะ
ครับ สาม sector หลักนะครับ ที่กองนี้เข้าไปลงทุนครับ ก็คือ หนึ่ง เทคโนโลยีฮาร์ดแวร์ครับ ยี่ส สิบหกจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ System Software ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ Semiconductor สิบเจ็ดจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ ก็ค่อนข้างเน้นหนักในเรื่องของฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์แล้วก็เซมิคอนดักเตอร์นะคะสำหรับกองที่สองแล้วค่ะที่เป็น
ครับ
เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ย sector ไหนเป็น sector หลักของกลุ่มนี้คะ
ครับ sector หลักของกลุ่มนี้นะครับก็คือ Information Technology ครับ ยี่สิบหกจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อมานะครับก็คือ Healthcare ครับ สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ Financial ครับ สิบจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Consumer Discretionary ครับ สิบจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ ก็เท่ากับว่าสหรัฐนี่เขาก็จะโดดเด่นในเรื่อง ไอ ที Healthcare แล้วก็กลุ่มการเงิน
ครับ
แล้วก็กลุ่มการบริโภคนะคะ ดังนั้นก็เราก็ไม่แปลกใจนะคะที่เราจะเห็นการกระจาย sector ที่สะท้อนเอ่อความโดดเด่นของอุตสาหกรรมต่างๆของบริษัทที่จดทะเบียนในสหรัฐนะคะ
ครับ
ทีนี้เรามาดู NASDAQ บ้างค่ะว่า NASDAQ กับ เอส แอนด์ พี เนี่ย sector ต่างกันไหมคะ
ต่างครับ แล้วก็ต่างตรงสัดส่วนด้วยครับ เพราะว่าเน้นลงทุนใน ไอ ที นะครับ สูงถึง สี่สิบเก้าจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ต่อมานะครับก็คือ Communication Service ครับ สิบเจ็ดจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาก็คือ Consumer Discretionary นะครับ สิบสี่จุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ
เน้น ไอ ที เยอะมากเลยนะคะเกือบ
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเทียบกับกองแรกก็อาจจะมีความใกล้เคียงกันตรงนี้นะคะ เพียงแต่ว่ากองแรกเนี่ยเขาเน้น ไอ ที เพียวๆไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะคะ กองนี้ก็จะมี ไอ ที อยู่ก็ต้องเรียกว่าครึ่งกองเลยนะคะแต่สัดส่วนถ้าเทียบกับ
ครับ
เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ย เราจะเห็นว่า เอ่อ sector ไอ ที ในกลุ่มนี้ค่อนข้างน้อยนะคะ มันก็เป็นความแตกต่างในเรื่องของการกระจาย sector ของทั้งสามกองค่ะ สำหรับตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ย ถ้าเป็นในส่วนของ sector ไอ ที กับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่กระจายหลาย sector เนี่ย พี อี น่าจะแตกต่างกันเยอะนะคะ น้องเช็คมีตัวเลขไหมคะ
แตกต่างกันเยอะเลยครับ เพราะว่าอย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ ที่ลงทุนใน ไอ ที อย่างเดียวครับ พีอี
ค่ะ
ยี่สิบแปด เท่าเลยครับ แต่ว่าถ้าเป็นกอง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่กระจายไปหลายอุตสาหกรรมครับ พี อี จะอยู่ที่ประมาณ สิบแปด เท่าครับ
ค่ะ ก็เป็นเรื่องปกตินะคะ น้องเช็คที่กลุ่ม ไอ ที นี่แน่นอนอ่ะ ส่วนมากก็ พี อี ก็จะสูงนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ครับ
growth stock เนาะ มีการเติบโตสูง แต่ในขณะเดียวกันตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยมันมีการกระจาย sector ไปหลายๆส่วนทั้ง Old Economy New Economy ไอ ที Healthcare Consumer Discretionary เพราะฉะนั้นการกระจาย sector แบบนี้มันก็คละเคล้ากันไป พี อี ก็จะต่ำลง
ครับ
นะคะ ประมาณแค่ สิบแปด สิบเก้า นะคะ ก็เป็นลักษณะที่มีความแตกต่างกันในเรื่องของความถูกแพงค่ะ ค่ะ เราเปรียบเทียบในหลายๆมิติแล้วนะคะ น้องเช็คเรามาดูเรื่องสุดท้ายกันดีไหมคะ ว่าเรื่องผลตอบแทนค่ะ ว่าสามกองนี้เป็นยังไง แต่ทีเนี้ยผลตอบแทนเราจะดู หนึ่ง ปี สาม ปีเนาะ น้องเช็คเนาะ แต่ ห้า ปีเนี่ยตัว NASDAQ มันไม่มี เพราะว่ามันตั้งมาทีหลัง
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองเทียบ หนึ่ง ปี สาม ปีก่อน แล้วก็ ห้า ปีเนี่ยใครเป็นแชมป์
ก็ผลตอบแทนนะครับ ข้อมูลณวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ ข้อมูลของ iShare นะครับ ห้าร้อย ไอ ที นะครับ หนึ่ง ปีย้อนหลังครับ บวก ห้าจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วน iShares Core เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อี ที เอฟ นะครับ หนึ่ง ปีย้อนหลังลบ สี่จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ NASDAQ นะครับ หนึ่งร้อย อี ที เอฟ นะครับ หนึ่ง ปีย้อนหลังติดลบ สิบสองจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ว่า สาม ปีย้อนหลังนะครับ ตัว iShares ไอ ที นะครับ บวกถึง ยี่สิบสี่จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ เลยครับ iShares เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อี ที เอฟ นะครับ บวก สิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ตัว NASDAQ อย่างที่พี่ลีบอกครับว่าเพิ่งจัดตั้งก็เลยยังไม่มีข้อมูลครับ ถ้า ห้า ปีนะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ไอ ที นะครับ ทำผลตอบแทนได้โดดเด่นกว่าครับ อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ในขณะที่ iShares Core เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อี ที เอฟ นะครับ อยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ในมิติของเรื่องผลตอบแทนก็ดูเหมือนว่าในส่วนของ sector ไอ ที ของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ดูจะโดดเด่นนะคะ ดังนั้นนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะคะ ในเรื่องของนโยบายด้วย แล้วก็ลักษณะการลงทุนด้วยนะคะ ทุกหลายๆมิติให้ดูประกอบกันนะคะดูเรื่องผลตอบแทนอย่างเดียวไม่ได้นะคะ
ครับ
แล้วก็ทั้งสามกองเนี่ยมีการขายอยู่ในหลายๆที่หลายๆบลจ.อยู่นะคะถ้าใครสนใจกองไหนก็ติดต่อมาที่เราได้นะคะ
ครับ
จะได้ทราบว่า
ครับ
กองนี้อยู่ที่ไหน กองนี้ขายตรงไหนนะคะ เราก็จะได้เลือกซื้อได้ตามที่เราชอบนะคะ
ก็สำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่สนใจกอง อี ที เอฟ นะครับที่ค่าธรรมเนียมถูกและลงทุนในหุ้นสหรัฐนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาที่ แอท Wealth Republic ได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้เช็คกับพี่ลีลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ